โอ้ ก็แน่ หันตั๋วป๋าแต่ฟังเอาทางเตี้ย
ครับ วันนี้เฮามาปะกั๋น เป็นประจ๋ำกับ
สวัสดีครับ มาแล้วครับ วันนี้ปิ๊กมาหนองสามขา หลังจากตี้บ่ได้มาเป๋น 2 อาทิตย์ละ วันนี้เจอเสี่ยเล็กพอดีครับ จัดเต็ม
วันนี้
ของก๋านเบ็ดมันเถอะ สุดยอดนะครับ บ้านเฮาฮ้องเหี่ยวไหม้เนาะ
บ่ถึง 2 กิโลข้าง มันขีดป๋าย
ได้ตั๋วเจ้า
หวา เจ้า ตั๋วนั้นก็ติ้มรุดก็
ใส่เบ็ดเหยื่อ
จะได้แล้วเนี่ย
ป๋าสะเด็ดนะครับ ไหนตี้ว่าหิ้งคำมันคำไหน
หั้นน่ะ เจ้ามันออกมาเบ็ดติดปากเนี่ย มันติด
ปึง ไอ้คิงปะกั๋นมันกะ
หาลงไปเสียมันวุ้ยเข้าไปในปึงปู้นเนี่ย มันเดี๋ยวนี้
มันปะกั๋นมันกะ
บ่ปะ ปะถ้ามันตั้งออกพดปลาบัว ถ้ามันพดในปึงนั่นน่ะ
เออ กั๋นเบ็ดมันคือขนาด ใจ้ขอเบอร์มันอย่างเล็ก
เนี่ย 15
โอ้ เอา เดี๋ยวหามัดหื้อดีกว่ามันเล็ก
เออ เดี๋ยวคิงมัด เดี๋ยวไปเก็บผักเมียหาแล้วก็เดี๋ยวจะไปเกียมตำน้ำพริกป๋ามันแล้วก็มา
เมียลูก เมียลูกป๋า
โอ้ เดี๋ยวไปเอากะ มันได้สุดกำเดียวอะนะ เอาอาหารหื้อตักก็กำเดียวนะ 20 ป๋ายนะ
อ๋อ เพื่อให้ได้เบ็ดน้อยมาเลย
มันนี่แหละ มันแหกป๋าตะคืนละ
ตี้เกาะนะครับ เกาะหลังนะครับเนอะ ค่อนข้างตั้งหางหน่อย
หางหน่อย ตัวน้อย
นี่นะครับ ตี้เสี่ยเล็กใส่ไว้ เออ ยังคือ <laughs> เมื่อละมันได้มาครับ หนองสามขา ไอ้เบียร์บ่ว่างครับ วันนี้เก็บขี้ยางครับ เอายางขึ้นรถ ไปดูคอยติดตามผลงานนะครับ เนอะ เสี่ยเล็กใส่ไว้ประมาณ 10 หลัง 20 หลัง นี่จะมัดเบ็ดให้เล็กก่อนครับ
เสียกำลังใจ
<laughs> อันนี้เอามาปิกนิกกั๋น
เดี๋ยวไปวันเขาแข่ง ตี้เป๋นกุ้มกุ้มเนี่ยจีนเนี่ย ป่า มันจะ
เออ พ่อครัวน้อยก็มาแล้วนะครับ
นั่นไปเจียงฮาย
เออ ใส่เสื้อจ๋าไปเลยลูก เมนูเหลือมื้อนี้ก็คือเหลือมาจากงานกฐินนะครับ
เอาหน่อย
เล็กจะทอด นี่เอาเผานี่ น้อย
กระดูกเนี่ยไม่จีนหาปันเนี่ยเหรอ
น้อย แปะไว้หีบเผา
ก็แบ่งไผนะ เอาไว้ตู้เย็นเนาะ มันหายมันนี่
<laughs> ที่ไหน ครับ เป๋นจริงนะครับ วันนี้ไปใจ๋เบ็ดกั๋นม่วนๆ นะครับ เนอะ เบ็ดเสี่ยเล็ก อันนี้ อันนั้นชุดทอด
จะทอด ได้กิน นี่
เออ อันนั้นเผา
เผาปิ้ง ก็ไปเมื่อคืนกะ
ย่าง
ย่าง ย่างกินงัว
วันนี้ปิกนิกกันเนอะ
กินงัว
งานดอยหลวงเมินแล้วบ่ได้ปะกันครับ นี่ชุดทอดน้อยๆ เนาะ ติดมันทอด เหมาะอยู่เนอะ ทำเมื่อคืนนี้หมดเลย เบียร์คงผมวางแล้วนี่ ขึ้นยาง บรรยากาศนะครับ เมินแล้วบ่ได้มาหนองสามขาเป็นเกือบ 2 อาทิตย์นะครับ เอฟซีก่ายวะ <laughs> เริ่มได้ไปไหน ตั้งใจจะไปสู่บ่อตี้อันเชียงรุ่งเหมาไว้แล้วนะครับ แต่ก่อนก็ติดภารกิจมาตีไก่ ไว้โอกาสหน้าครับ เสาร์หน้าคงจะไปเชียงรุ่งนะครับ
ปั้นนะ
เออ นี่ชุดเผาแค่น้อยค่ะ
อันนี้ไส้
นะ
ไส้จี
โอ้ นักเรียนอะไรอร่อยที่สุดนะคะ ไส้จี ไส้เพี้ยจี
ครับ
เอาไป 10 คะแนนอีก ต้อง <laughs> อย่างสักอย่าง เออ ปิ๊กมากับม่วนเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานดอยหลวงก็เหมือนกัน
น้อยเขานี่กันเนี่ย คือเอาไก่มาหื้อได้เราคือเปิดจบ ป.6
ก่อน สมัยก่อนแลกไก่เนาะ
แลกไก่กะ
ก็มาจบ ป.6
จบหยัง เอาไก่ไปหื้อ
เออ ตอนนี้ก็ได้แก่เวลานะครับ <laughs> สมควรแก่เวลาแล้วเล็กเนาะ ไป ใจเบ็ดรอบแรก เบ็ดนี่ยังคึกนะครับเนอะ
บอกเมียอย่างที่ก็
ต้มปลาหลิมก่อนว่ะ เบ็ดได้ใจนะครับ เจ๊เล็กว่า ต้มปลาหลิมก่อน
น้อยบุญเนาะ
วันนี้เอาอยู่ลงเรือ กับเจ๊เล็ก ใช่ นั่งสองคนได้กันนี่ เออ อ่ะ เล็กกว่าได้อยู่นะครับ เฮียนี่หายากเว้ย นั่งกันกับเงา มันนั่งสองคนจะได้เนี่ยเดี๋ยวนี้ คนเดียวก็เต็มเรือแล้ว
จะเป็นว่ายน้ำเนาะ
อีกอะ ของแต้ครับนี่ เอา เอาแน่ๆ นะเว้ย เออ จะเจอ เออ นี่สุดยอด นี่ครับ
ไก่กันนะ
เออ อันเนี้ย เกือบสองขอนได้มาแล้ว ได้ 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 เป็นหยัง รอปลากินก่อน
พยายามนั่งมือซื่อๆ มันยัง
กันนั่นกะ ฮะกะตื้อแน่นจดนี่ กระบะ นี่ รถกระบะลากเรือ ลง ปุ๊บ แน่ ใส่เรือ ต้องผ่อด้วยนะครับ เรือตังหลังมันไปได้ก่อเนาะ โอ้ เสี่ยเล็กนี่สุดยอดเลยอยู่นี่ โอ้โหเนาะ สงกรานต์นี่ <laughs> หลวงเคขอเชิญแข่งกระบะปูนว่ะ เรียนเชิญนะ ทีมงานวังเขียวนะครับเนอะ มาแข่งกับไอ้เล็กครับ <laughs> อุหลงลาดเขา <laughs> หนองหางปุง เจอกันแน่ <laughs> ปลาต้องประมาณนี้
ยังมีนะยะเนาะ แน่เฮ้ย
มันใจ้กล้องแกนั่นน่ะ เมียโทรหาหมู่กี่รอบ <laughs> เสี่ยเล็ก
นี่กำเนิดพดกัน มามันได้ เดี๋ยวไปยื้อคนนี้ก่อน ให้มันยาวก่อนเนาะ
เออ โอเค
มันต้องได้สักตัวอยู่ป่ะ
<laughs> เอา ลุ้นกันต่อไป มีอยู่ ดิ้นอยู่ ช่วงนี้เขาก็บ่เน้นสกอร์นะครับ <laughs> เอาความมันว่า เพราะ 2-3 แมตช์ผ่านมาก็โดนไป 3-0 3-0 แล้ว <laughs> แซวให้หน่อย <laughs> แซวผีน้อย ผีแดงให้หน่อย <laughs> ว่ากันนะครับ สนุกสนานกันไปนะครับ เด้อ นะครับ เอา เรือจะจอดนี่แล้วครับ ไป เดี๋ยววันพูกก็ว่ากันกำเนาะ
พูกเม็ดแน่ เจ๊า 6 โมงปะกัน
โอเค 6 โมงนะครับ โอ้โห สักตั๋ว เออ
ไปกัน เนี่ย อยู่นี่นะ
ฮะ
ไป
พูกเนาะ พูกเนาะ
เอาอย่างมากินนั่นน่ะ มันน้อย เออ มา
เออ ไอ้น้อยหน้าขาว <laughs> มาสักกำ บุญเลยปิ๊กไล่อะ ก็เป็นอย่างนะครับ โผคอยติดตามผลงานนะครับ ไอ้เจ้า ปลาแถวนี้มันจะกินดึกหน่อย <laughs> กินดึกถึงค่อนข้างไอ้เจ้า เออ อ่ะ จัดไป เสี่ยเล็กว่าเมนูต่อไป ยังได้กินปลาปิ้งเนาะ
ให้เหรอ
ปลากระดีครับ ใจเย็นเออ นั่น <laughs> เบ็ดนะ
ผม
มันกินดึก
2 โล โอ้ย แก๋งใส่ดอกป้าน
เสียดายดอกป้านไง เสียดายดอกป้านกะ
<laughs>
เออ นะครับ
ถ้าแบบบ่ได้หมู่นี่จะยั่งใส่เลยเบ็ดนะ
เออ เออ
เอิ่ม มาใกล้มา
ฟังเถอะ ฟังเถอะ ใจเย็น เออ มันจะเป็นวังวันกันนะไอ้
มันจะได้ มันต้องได้
ดอกบัวก็สดๆ นะครับ นี่นะ บรรยากาศป่ากระดี ขึ้นมาจากหนองนะครับ <laughs> แล้วลูก คอยติดตามเนอะ มันต้องแน่นอนเนาะ แน่นอน เสี่ยเล็กว่าถ้ามันติดสักตัวจะยั่งใส่เบ็ดตรงกับขาแล้วอะ กูเตือมันอวดมันอ้างกันนะ ตัวมันโลปลาย 2 โล
แก๋งใส่ดอกป้านมา
เออ จัดไปเนาะ
แก๋งส้ม
เออ ครับ เอา
ไปกัน
โอเค เจ๊านี่ตี้หนองสามขา ครับ หมอกตกขนาดนะครับเนอะ ลงแล้วนะครับ แต่มันปอหนาวตัวใดเตื้อ เสี่ยเล็กใส่เสื้อสั้นเตียวสั้นอยู่ ไปผ่อเบ็ดนะครับ บ่เก็บเนอะ <laughs> ใจบ่ได้ นั่งตั้งปีนค่ะ เอาดีนะบ้า สงกรานต์นี่เขาว่าเที่ยวจะแข่งงั้นก็บ้าปูน้อยเล็กส่งเข้าประกวดเขา <laughs> ให้ลาดเขามาเนอะ หัวเขียวนะ สาวหัวเขียวนะ
ครบแล้วเนาะ
เออ เออ นี่ อ้อมกลับมานี่
น้ำในใส่เบ็ด
จะเรียกว่าคนนี่แล้วมันได้ปลาสักตัวจะยั้งใส่เบ็ดเลย
นี่ อันนี้มันจะปลาสลิดกา
โอ้
มีกา
โอ้ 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 เอ็งนี่ ใครจะลากเจื้อกเข้าไป
เอ๊ะ เมาได้บ่
ลากเจื้อกเข้าไป ใกล้
โอ้ย ไปกั๋วมันเนี่ย ดอกกันเบ็ดบ่เปียะ แสดงว่ามันเต้าได้
เออ น้อยเอ้ย
อี้กั๋นเนาะ
เฮ้ย โอ้ ก็แน่ หันตั๋วป๋าแต่ฟังเอาทางเจ้า โอ้ โอ้
โอ้ หลุดก็หลุดนะ ไผเป๋นไผนะ ถ้ามันก้อยมันเต็มหลุดแล้วเนาะ
รู้แหละ มัดใหม่เอาเบ็ดปะ
บน นี่ มันได้ใส่เบ็ดแล้วก็นี่นะ อันนี้ตั๋วน้อยนี่มันปอตั๋วใด
เออ ตั๋วน้อยเอ้ย นี่ตั๋วบ่เคย
นี่กั๋นเนาะ มันติดมาไว้จ้ะเนาะ มันว่ามันติดเจ้า
แต่มันชอบกิ๋นเจ้าไอ้ ห้องหมอมาเนี่ย
ใช่นี่กะ
เอ๊ะ สุดกะบ่า
แต่อู้เถิงตัดเลย
ตัดเนี่ย ตัด เสียดายเบ็ด ใส่ไว้ทำไมนั่นกะ
มันจะเอาตัดเนี่ย
จะตัดหยัง
มันก็ใส่กะ
โอ้ เออ เบ็ดไปเลยป่ะ มาแล้วเลย ตั๋วแรก
ไปไหน
เออ มาทางเลย เออ เอา มาแล้วครับ แต้มแรก
ใส่ให้หน่อย น้ำมัน
โอ้ สดมันนี่
มันสดอย่างมัดนี่แล้ว
<laughs> เน็ตอยู่เนอะ
เบ็ดไข่ เบ็ดไข่เนาะ
เละๆๆ มาตั๋วน้อย แกงเจตูนว่ะ
นี่เนาะ
ก็มันภาพอย่างกี้นี่นิดอ่ะ เบียร์บอกว่าใช่ไหม หายก็วิน แต่หลังปุ้นมีปัญหาเนอะว่า เล็ก กระจาย กระจายไม่พอเถอะ ดู <laughs> เว้นกันสิ
ไอ้บอ
เน็ตเถอะมันก็โหลดโหลดมันตั้งเยอะคือขนาด นะ แล้วก็มาหมดรถเจ้าไปเลยเสียเล็ก มันก็ลากิ๋นนี่งามละ
กิ๋นงามน่ะ
เออ เออ งัว งัวใก้ๆ เนี่ย เนอะ สู้ลุงน้อยปลาคังบ่ได้อยู่ก่ะ อย่างอี้มันดีอย่างนะ มันโล่งดีเนาะ แต่เบ็ดสั้นมันใส่ใก้ฝั่งนี่มันติดหญ้า มันก็มันหลุดง่าย
ติดงามด้วยอ่ะ เอากำลัง กำเบ็ดจุ่มน้ำนี่นะ เบ็ดจุ่มน้ำกำ
เออ เออ ไม่ยังโป่งไปหานะ เออ
เป็นไงอันน่ะ
โอ้ โอ้ เด้อ นี่เอาหาใก้ๆ หน่อยกำเล็ก ดึงหาไปด้วยกะ
เอาว่าไก่กั๋นเนาะ
เออ ไม่หันหยัง เออ อ่ะ เออ นะ เอา มีอะไรมุด มีอะไรพี่ เออ
เอามันลงแต่เจ้าละก้า เนาะ เออ โอ้ บ่ได้เฮ้ย
เส้นเล็กของบ่ได้
ตั๋วบ่เถิงโลนึง บ่ได้นะ
ใจเย็น ใจเย็น พอตั๋วมัน
อุ้ย จะหลุดละ น้อยเดียว โอ้ มันหลุดได้ง่ายแหละ ดอกเขาต๋ายน่ะ
เออ แน่ เน็ตอยู่เนอะ ตัดสายเลยอะ
ตัดเลยเนาะ
เออ ที่เหนียวว่องมัดนั่นอย่า
เนาะ
บุญมัดใหม่ นี่หมอเวทมาตวยกี้
มาเลย
มัดเห็นน้ำแล้ว
เนาะ
ก๋านหลายรอบ
ก็มานี่แล้วเนาะ กี้ก็ลืมแต่
เออ ใก้ฟังกั๋นเป๋นหยัง เบ็ดสำรองเตรียมมาพร้อมมัดใหม่นะครับ กั๋นนี่คือแท้ นั่นนะ เอ้า โอ้ หลายอย่าง ใส่แหน่งตวย ข้าวซอยแบบกระบอกหันแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ เป๊ะ เป๊ะ กุ้งตี้ป่าสะเด็ดบ่เคย <laughs> จะแห้งดีกว่า อู้ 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 เนี่ย นั่นกะ เป๊ะ เป๊ะ พวกไหน โอ้ รู้ รู้ เน็ตเว้ย เน็ตอยู่เว้ย เน็ตอยู่ป่ะ เน็ตอยู่ป่ะ อยู่ป่ะ อยู่ป่ะ โอ้ ปลากดปลาเล็กเว้ย โอ้ บ่เคยหานี่ ในเรือจะได้บ่ เอ๊ะ
ปลาหลิมมันเนาะ
กด กด
โอ้ ปลากดนี่มันอร่อยกะ มันต้องได้อย่างสักอย่างนะนี่ คือว่าน่ะมันได้อยู่เนาะ อะไรเนี่ย
เนี่ย มัดใหม่เลย แหมหนึ่งแต้ม โอ้ ตัวงามเฮ้ย
ว่าหลับนี่มีหน่อย เนี่ย สามคนเสียง
โอ้ จะขอเบ็ดพอดีเลย
นี่แบบนี้นะ
เออ เปลี่ยน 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 หั่น ยิ่งมัดมันแน่นนี่ เปลี่ยนก่ะ ขอเบ็ดมันหายไปกะ
หายแล้วก็หลุดกันนี่
มีหลังเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปใจ๊เบ็ดไอ้บุญ แกบอกฝากใจ๋ก่อน <laughs> เลาะ
หอย หอยกันนะ
หอยว่าไปเลย มันยังมีต๋า
ป๋า
เออ <laughs> กิ๋นจะคืนแล้วกำเล็ก
ปลาหลิมหน่อย จะได้ปลากระโดกนี่
ใจ้ ปลาหลิมเนาะ
มันมาสึกกระโดดอย่างนี้นะ ตายอย่างนี้นี่ นี่เป็นใจ๋ซ้อ เอาละ มันจะได้ตายอันนั้นวะ
เออ ได้อยู่ โอ้ จะไปยื้อผมเบ็ดไอ้บุญกันนะครับ สุดยอดครับ วันนี้เสี่ยเล็ก <laughs> เป็นคืนละ เบิดเขาจะมาอยู่นะครับ ช่วงนี้เขาจะแวดๆ วันๆ ตำหนองตำขานี่ก็
เน้นปลาใหญ่
เออ <laughs> เน้นเอาปลาใหญ่ ปลากดกิ๋นกะ วัน <laughs> เน็ตอยู่ลงบ่เคย <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ ตัวสุดยอด วันนี้ขอบคุณเสี่ยเล็กนะครับเด้อ
โอ้โห นี่ปึ๊ดเอาใหม่
เออ
ได้ตั๋วน้อยไง
ครับ วันนี้ครับเน้นเบ็ดใหญ่ ในเบ็ดตาเสิร์ชก็สั่งมาแล้วนะครับ 50 หลังนี่ยังบ่ได้ลงน้ำสักเตื้อนะ มัดวันศีลกำวัน <laughs> หมานหน่อย
ได้อยู่
เออ นี่ว่าโอเค ผ่านอยู่เนาะ
ผ่านอยู่
เสี่ยเล็กว่ากะว่าจะบ่ได้ใส่เบ็ด <laughs> ว่ามันกิ๋นสักตั๋วนี่นะ โอเคนะครับ ขอบคุณเสี่ยเล็กเหมือนกันเด้อ ครับผม ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตามนะครับ ช่วงนี้เฮาก็มาแอ่วกั๋นหนองสามขา แวดๆ วันๆ กั๋นต๋ามเนี่ย <laughs> เออ จะได้ขอบคุณแฟนคลับที่เข้ามาติดตาม เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ และคลิปหน้ามีหยังจะปาไปยังได้แหมก็คอยติดตามนะครับเด้อนะครับ แล้ววันนี้นะ มาเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ